ที่ลอยวนอยู่ในพายุของกรรมส่วนหนึ่งของเราเรื่องที่สะท้อน
พบกับขับรถเทรดวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ เราเริ่มออกขับรถกันตั้งแต่6โมงเช้าเลยนะครับ เราได้ผู้โดยสารเที่ยวแรกนะครับ แถวบางบอนไปส่งรังสิตปทุมธานีนะครับ เราได้ค่าโดยสาร 571 บาทครับ ระยะทางประมาณสัก 70 กิโลเมตรได้นะครับ ผู้โดยสารเป็นชาวต่างชาตินะครับ เราพาผู้โดยสารขึ้นทางด่วน ด่านดาวคะนองนะครับ ขึ้นสะพานแขวนพระราม 9 เป็นช่วงเช้าที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีเลยนะครับ เป็นมุมมองที่สวยงามมากๆ ผมเลยเก็บภาพจากกล้องหน้ารถเอามาฝากเพื่อนๆ เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างทางทำให้เรายิ้มมีความสุขได้ระหว่างการทำงานครับ เราส่งผู้โดยสารไปที่เรียบร้อยนะครับ เรารับเงินผู้โดยสาร 623 บาท เราได้เงิน 571 บาทครับ เราวิ่งหาผู้โดยสารอยู่แถวๆมหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ วิ่งวนอยู่แถวนั้นก็ไม่มีผู้โดยสารเรียกนะครับ เราเลยตัดสินใจวิ่งมาทางฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ แล้วก็แถวรังสิตนครนายกคลอง1ครับ แล้วเราก็ได้ลูกค้าเที่ยวที่2นะครับ รับจากแถวๆนั้นไปส่งสนามบินดอนเมืองนะครับ ระยะทางประมาณ 10 กิโลใช้เวลา 16 นาทีครับ เราส่งผู้โดยสารไปที่เรียบร้อยนะครับ เราเก็บเงินผู้โดยสาร 235 บาท เราได้ 167 บาทครับ เราออกมาจากสนามบินดอนเมืองมาหาลูกค้าแถวหลักสี่แจ้งวัฒนะ แล้วเราก็ได้ลูกค้าจากโรงแรมแถวๆนั้นไปส่งสนามบินดอนเมืองอีกครั้งหนึ่ง เราส่งผู้โดยสารเรียบร้อย รับเงิน 169 บาท เราได้ 175 บาทครับ เราออกจากสนามบินดอนเมืองขับรถมาแถวหลักสี่แจ้งวัฒนะ แล้วเราได้ลูกค้าจาก MRT โทรคมนาคมไปส่งหมู่บ้านแถวปากเกร็ดครับ เราส่งผู้โดยสารไปที่เรียบร้อย เรารับเงินผู้โดยสาร 99 บาท แล้วเราได้เงิน 73 บาทครับ แล้วเราได้ลูกค้าต่อเนื่องจาก Starbucks ไปส่งเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ รับเงิน 72 บาท เราได้ 45 บาท ครับ เราได้งานต่อเนื่องนะครับ รับจากหมู่บ้านแถวปากเกร็ดไปส่งอยุธยานะครับ เราได้เงิน 465 บาทครับ เราพาลูกค้าขึ้นทางด่วนแจ้งวัฒนะบางปะอินนะครับ เราใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 53 นาที ระยะทาง 62 กิโลเมตรครับ เราส่งผู้โดยสารไปที่เรียบร้อยนะครับ เรารับเงินผู้โดยสาร 483 บาท เราได้ 465 บาทครับ เราได้ลูกค้าต่างชาติต่อเนื่องนะครับ จากถนนอู่ทอง วิ่งไปส่งที่แมคโครอยุธยาโรจนะนะครับ เรารับเงินผู้โดยสาร 125 บาท เราได้ 122 บาทครับ เราแวะกินข้าวกลางวันที่ร้านปอประทีปแถวๆนั้นเลยนะครับ เป็นยังไงครับ น่ากินไหมเอ่ย อิ่มแล้วเราออกมาขับรถหาผู้โดยสารกันต่อเลยนะครับ เราได้ผู้โดยสารถนนอโยธยาไปส่งเซ็นทรัลอยุธยานะครับ รับเงิน 73 บาท เราได้ 63 บาทครับ รับงานต่อเนื่องนะครับ ผู้โดยสารชาวต่างชาติ รับจากวัดใหญ่ชัยมงคลไปส่งวัดพนัญเชิงครับ รับเงินผู้โดยสาร 80 บาท ได้ทิป 20 บาทครับ เราอยากกลับกรุงเทพแล้วเราลองขับรถไปหาลูกค้าแถวสถานีรถไฟอยุธยานะครับ แล้วเราก็ได้ลูกค้าจริงๆครับ ไปส่งเขตพระนครกรุงเทพนะครับ เราได้ 601 บาทครับ เราพาผู้โดยสารขึ้นทางด่วนบางปะอินแจ้งวัฒนะนะครับ ระยะทางรวม 80.5 กิโลเมตร ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 16 นาทีครับ เราส่งผู้โดยสารที่โรงแรมธนาวิสุทธิ์ รับเงินผู้โดยสาร 771 บาท บวกค่าทางด่วน 115 บาท เป็น 906 บาทครับ เราได้ 601 บาท เราอยากพักสักหน่อยหนึ่งเลยขับมาทางปิ่นเกล้า ขึ้นทางยกระดับลอยฟ้าถนนบรมราชชนนี แล้วก็มาลงแถวตลิ่งชันเพื่อจะแวะเข้าปั๊มปตทนะครับ ขอแวะพักเพื่อชาร์จแบตเตอรี่และหาอะไรกินแก้หิวสักหน่อยนะครับ มีผู้โดยสารเรียกเข้าไปรับในหมู่บ้านกฤษดานคร ปิ่นเกล้านะครับ ไปส่งที่คอนโดไอดีโอสาทรวงเวียนใหญ่ ถนนกรุงธนบุรี เรารับเงินผู้โดยสาร 170 บาท เราได้ 165 บาทครับ ครับสำหรับภารกิจวันนี้เราวิ่งมาด้วยกันทั้งหมด 12 ชั่วโมง ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น เราก็จะขอเข้าบ้านพักผ่อนเพียงเท่านี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เราวิ่งกันตั้งแต่ถนนพระราม 2 บางบอนไปถึงอยุธยา แล้วก็กลับมาแถววงเวียนใหญ่ รวมระยะทางถึง 394 กิโลเมตรครับ เรามาสรุปกันนะครับ วันนี้เราทำรายได้รวม 2,515 บาท วิ่งแก๊ปได้ 2,261 บาท ได้จากโบ๊ท254 บาท ใช้เวลา 12 ชั่วโมง ระยะวิ่งงาน 341 กิโลเมตร มีวิ่งรถเปล่า 53 กิโลเมตร รวมเป็น 394 กิโลเมตร เรามาหักค่าใช้จ่ายกัน มาดูว่าจะเหลือเงินเข้าบ้านกี่บาท สำหรับรถไฟฟ้าชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่ 394 บาท 1 บาทต่อกิโลครับ เราจะเหลือเงินเข้าบ้าน 2,092 บาท หรือ 83% หักค่าชาร์จแบตเตอรี่และค่าประกันแก๊ปไป 423 บาท หรือ 17% ถ้าเป็นรถน้ำมันจะเสียค่าน้ำมันไป 1,123 บาท 2.85 บาทต่อกิโล เราจะเหลือเงินเข้าบ้าน 1,363 บาท หรือ 54% หักค่าน้ำมันและค่าประกันแก๊ปไป 1,152 บาท หรือ 46% สำหรับเพื่อนๆ ถ้าอยากหักค่าเสื่อมค่าซ่อมค่าประกันพรบต่างๆ ผมคำนวณมาให้เหมารวมอยู่ที่ 350 บาทต่อวันนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนนี้มีความซับซ้อนและมีความแตกต่างกันเฉพาะตนของแต่ละคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องของการคำนวณไว้วันหลังผมจะมาคำนวณให้ดูนะครับ ซึ่งโดยปกติผมก็ไม่อยากเอาค่าใช้จ่ายส่วนนี้มาหักออกจากเงินเหลือเข้าบ้านเรานะครับ เพราะคงมีคนส่วนน้อยที่หักเงินส่วนนี้หยอดกระปุกเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายประจำปีครับ เอาละครับผมมีแถมช่วงท้ายสักนิดหนึ่งนะครับ ชอบมีเพื่อนๆถามเรื่องถึงความคุ้มค่าในการขับ สำหรับส่วนตัวผมแล้วผมจะตั้งค่าความคุ้มค่าเอาไว้อยู่ที่ 10 บาทต่อกิโล เพราะอะไรนั่นแหละครับ เพื่อนๆลองดูตัวอย่างทางด้านล่างนะครับ จะแยกต้นทุนที่แท้จริงออกมาให้เห็น สมมุติว่าถ้าเป็นรถน้ำมัน เติมน้ำมันอยู่ที่ 3 บาทต่อกิโล ต้องบำรุงอยู่ที่ 1 บาทต่อกิโล ค่าเสื่อมอยู่ที่ 1.5 บาทต่อกิโล และค่าประกันและพรบอยู่ที่ 0.5 บาทต่อกิโล รวมต้นทุนที่แท้จริงของเราอยู่ที่ 6 บาทต่อกิโล ดังนั้นเราสรุปได้เลยว่าถ้าเรารับงานคำนวณแล้วได้ต่ำกว่า 6 บาทต่อกิโลเราขาดทุนแน่นอนครับ และแน่นอนครับเรามาวิ่งงานเพื่ออยากได้กำไรและไม่อยากมาวิ่งเพื่อการกุศล ดังนั้นผมจึงตั้งเกณฑ์ความคุ้มค่าอยู่ที่ 10 บาทต่อกิโลครับต่อการรับงานนั้นๆ และผมเอาข้อมูลการขับรถแต่ละเที่ยวเอามาให้ดูของการขับรถวันนี้นะครับรวมทั้งหมด 11 เที่ยว ถ้าเป็น Grab ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 7-8 บาท และมี 16 บาท 18 บาทต่อกิโล และมี 33 บาทต่อกิโลบ้างถ้าระยะทางสั้นๆ ส่วน Bolt เราได้แต่ระยะทางสั้นๆนะครับเลยดูดีหน่อย มีทั้ง 41 บาท และ 34 บาทต่อกิโลครับ ถ้าระยะทางปกติก็อยู่ที่ 9 บาทต่อกิโล ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลที่ผมทำมาฝาก ถ้าเพื่อนๆมีวิธีการคำนวณวิธีคิดที่แตกต่างกันออกไป ก็มาคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ หรือความคุ้มค่าในการขับรถของเพื่อนๆดูจากอะไร มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ